แกะงานเสื้อยืด ecoprint ผืนที่ สิบเอ็ด นะคะ มาเรียนรู้นะคะ ใบไม้ไปพร้อมกันกับธัญญาค่ะ วันนี้เราเปิดห้องเรียนใบไม้นะคะ ให้พี่ๆนะคะทำความรู้จักงานเสื้อยืด ecoprint แล้วก็ใบไม้แต่ละชนิดนะคะ เปลี่ยนสีเป็นศิลปะบนผืนผ้าซึ่ง Amazing มากนะคะ มาลุ้นด้วยกันกับธัญญานะคะ มาดูกันว่าใบไม้แต่ละชนิดจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรบ้าง ผืนนี้จะเป็นการวางใบไม้เป็นรูปนกยูงค่ะพี่ๆเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะ มาดูค่ะ
มาลุ้นงานไปด้วยกันนะคะ ที่หลุดออกไปนี้นะคะ จะเป็นใบสักเนาะใบสักรอบนี้ให้สีม่วงเข้มมากนะคะ โอ้โหพลาสติกเราเป็นสีม่วงออกแดงเลย โอ้โห อันนี้ใบลำไยค่ะ ใบลำไยสวยมากออกสีส้มนะคะ อันนี้จะเป็นยอดอ่อนของใบสักนะคะ โอ้โห วางเป็นดอกไม้สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะตรงคอเสื้อกันก่อนเลย สีเขียวๆสวยๆแบบนี้คือใบแคนาค่ะ แล้วก็แต่งแต้มด้วยดอกสัก ว้าว สวยมากค่ะ เดี๋ยวแกะตรงนี้ก่อน โอ้ อันนี้ใบอะไรบ้างเอ่ย เป็นใบ อันนี้เป็นใบปีบนะคะ แล้วก็ใบขี้เหล็กค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นี่มีดอกสักด้วยนะคะ อันนี้ เป็นยอดอ่อนของเพกานะคะ นี่ โอ้โห เดี๋ยวเรามาแกะ โอ้ ตรงนี้เป็นใบผีเสื้อใบส้มเสี้ยนนะคะ อันนี้เรามาแกะคอของนกยูงกันก่อนเลย โอ้ ติดกับตัวแล้วนะคะ นี่ ว้าว นกยูง ดูเป็นนกยูงนะ <laughs> โอ้โห อันนี้เป็นหงอนนกยูงนะคะ นี่ สวยไหมคะ ต่อไปเรามาแกะหางของนกยูงกัน ว้าว อันนี้เป็นขี้เหล็กบ้านนะคะ เขาจะออกสีม่วงนะคะ แล้วก็แต่งแต้มด้วยใบเพกานะคะ สวย อันนี้ก็จะเป็นใบละหุ่งละหุ่งทำไมเป็นสีม่วงคะนี่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแคนา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบอะไรเนี่ยฉำฉา อือหือ สวยงาม โอ้โห มี มียอดอ่อนของเพกาอยู่ตรงชายเสื้อนิดหน่อย แกะ แกะยากนิดนึงนะคะ อ่า ตรงใบฉำฉา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแคนาค่ะ โอ้โห มีสายฟ้าฟาดอีกแล้ว แล้วก็ใบไม้รูปผีเสื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบส้มเสี้ยนนะคะ อืม สวยเหมือนกัน นี่นกยูงนะคะ อันนี้เป็นงานด้านหน้านะคะ อืม ผืนนี้ก็คลาสสิกเนาะ ผืนนี้จะมีรอยแตกเยอะนิดนึงนะคะ <laughs> มองเป็นศิลปะนะคะนี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นงานด้านหลังกันค่ะ แต่ด้านหลังไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวเรามาแกะที่คอเสื้อกันเลยค่ะ คอเสื้อก็จะเป็นใบมันสำปะหลัง แล้วตามด้วยเขียวๆของแคนาค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นขี้เหล็กบ้านนะคะ โอ้ อันนี้สะเดา โอ้ยสะเดาเขามีเงาสวยมาก มี layer ออกมาสวยมากเลยนะคะนี่ โอ้ เดี๋ยวขอแกะใบสักออกก่อน โอ้ย ใบสัก สีเข้มมากค่ะ อันนี้ใบหางนกยูงนะคะนี่ แล้วก็ใบมะรุมค่ะ อันนี้เป็นยอดอ่อนของยอดต้นราชพฤกษ์นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบปีบค่ะ โอ้โห คุณปีบก็สวยตลอดนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นยอดอ่อนของแคนาค่ะ สลับกับใบปีบนี่ ก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะคะ นี่ค่ะใบปีบ นี่ก็จะเป็นยอดอ่อนของเพกานะคะ สวยมาก นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบ โอ้ อันนี้ว่านเทวดาออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นใบเพกานะคะ นี่ รอบนี้เราใช้ยอดอ่อนสีเขาก็เลยจะสดนะคะ ถ้าใช้ใบแก่สีเขาก็จะออกเหลืองๆ โอ้ อันนี้ขี้เหล็กอเมริกันค่ะ สุวรรณพฤกษ์ โอ้ ใบ ใบราชพฤกษ์ไม่ค่อยออกสีเลย โอ้โห ใบสักใบใหญ่มาก ออกสีน้ำตาลม่วง แล้วก็แต่งแต้มด้วยเพกาค่ะ อันนี้ก็ยอดอ่อนของเพกา โอ้ อันนี้ออกดำเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบยูคาลิปตัสค่ะ นี่ก็จะเป็นสะเดาค่ะ โอ้โห ผืนนี้ ผืนนี้แต่งแต้มศิลปะ อันนี้ใบ ใบไม่ทราบชื่อ คล้ายๆใบก้างปลาแต่ไม่ใช่ โอ้ อันนี้ใบมะกอกค่ะนี่ นี่ อันนี้ใบแก่แล้วนะคะ ยอดอ่อนนี่เอาไปกิน กิน เด็ดไปกินกันหมดแล้ว เหลือแต่ใบแก่นะคะ นี่ใบมะกอกนะคะ อันนี้เป็นขี้เหล็กบ้าน โอ้โห ให้สีม่วงสวยเลย อือหือ ผืนนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ สีเขาค่อนข้างที่จะคลาสสิก และมีลายแตกนะคะ สายฟ้าฟาดผืนนี้ค่อนข้างมีเยอะนิดนึง แต่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ